สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับ ทรัพย์เจริญพรครับ ดูควายครับผม นี่นะครับ บรรยากาศที่บ้านนะครับผม ยายเดินเข้าบ้านนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปดูที่นะครับผม นี่นะครับ ก็กำลังจะเดินไปดูที่ตรงโน้นนะครับผม เป็นที่ที่ผมได้ซื้อไว้นะครับ ว่าจะมาทำบ้านนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจเนาะนะครับผม ก็ทรัพย์เจริญพรบอนสีก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศดีๆนะครับผม ที่ต่างจังหวัดนะครับผม เป็นจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่นะครับผม ตอนเย็นมาบรรยากาศดีมากครับผม ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ รู้สึกเย็นๆนะครับผม มีลมเย็นๆนะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่ก็จะปลูกเป็นคล้ายๆแบบหญ้าเนเปียนะครับผม ไม่ได้มานานแล้วเนาะนะครับผม ก็รู้สึกว่าจะเจริญออกมานะครับผม ที่ก็จะมีบ้านมีอะไรออกมาเนาะตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นนี่นะครับผม ปลูกมันปลูกอ้อยนะครับผม โอ้ หญ้าสวยมาก นี่นะครับผม น่าจะเป็นหญ้าให้วัวหรือว่าให้ไก่ให้หมูนะครับผม ให้ได้หมดเลยเนาะนะครับ เป็นหญ้าเนเปียนะครับผม ให้สัตว์กินพืชนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นรถขนอ้อยนะครับผม นี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเรานะครับ นี่นะครับผม ที่ที่เราได้ซื้อไว้นะครับผม มาดูกันนะครับ รู้สึกว่าที่ที่ถมไว้ก็จะประมาณเสมอพื้นปูนเลยเนาะนะครับผม ประมาณ โอ้ย ไม่ใช่ เสมอพื้นถนนเลยนะครับ นี่นะครับ มีต้นกล้วยนะครับผม หน้าบ้าน นี่นะครับผม ตรงนี้เป็นสามแยกนะครับผม เป็นสามแยกเนาะ สามแยก กว้าง 9 เมตร ยาว 8 เมตร พอดีไหมพ่อ ประมาณนี้
ประมาณนั้น โอ้ บะเจเย็นก่อนนาเจ้า
บ้านก็จะประมาณ 9 เมตรครับผม แต่ก็รู้สึกว่าด้านหน้าจะแคบมากนะครับ เนาะ โอ้โห กล้วยนี่จะสุกแล้วพ่อ ตัดเลย ตัดเลย นี่นะครับ
โอ้ ยังไม่แก่เลย
โอ้ ยังไม่แก่ แต่ต้นมันตายก่อน
เออ มันหักนู่นน่ะ
มันหักก่อนนะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็จะยาวลงมาข้างหลังนะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นี่นะครับ ก็จะยาวไปถึงต้นโน้นเนาะ ต้นตาลอยู่ด้านหลังนะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นสวนบอนสีนะครับผม แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้ก็ข้างหลังก็ปลูกมันอยู่นะครับผม ก็ตรงนี้ก็ยาวอยู่นะครับผม กว้างอยู่เนาะ ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ ต้นกล้วย ก็เหลือพื้นที่ยาวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เราก็มาดูตอไม้ก่อนเนาะ ว่าตอไม้ที่เราจะขุดออกนะครับผม แล้วก็จะถมต่อออกไปว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ ครับผม นี่นะครับ บ้านก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ไม่กว้างมากเนาะ ประมาณนี้เนาะ ไม่กว้างมาก ก็พอดีแหละ ขยับลงมาก็จะอยู่ประมาณนี้พอดีหลังบ้าน
ขยับมาตรงนู้นมา
ครับ
ประมาณ 3 เมตร 3 เมตร
จากหน้าถนนมา 3 เมตรนะพ่อเนาะ ประมาณนั้นครับ
3 เมตร
กว้างมาก ฝั่งนี้ก็เป็นถนนนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นสามแยกเนาะนะครับ นี่เป็นบ้านนะครับผม ก็เป็นร้านค้าอีกร้านหนึ่งเนาะครับ นี่ก็จะเป็นไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผม ตรงนั้นก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็เป็นถนนในบ้านนะครับผม ในบ้านก็มีสองสามหมู่บ้านนะครับ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ แต่ว่าก็อาจจะแคบไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผม หน้าบ้านเนาะ อาจจะเขาตีถนนออกมากว้างนะครับผม ตรงนี้ที่จริงมันเป็นสี่เหลี่ยมตรงๆเลยเนาะครับผม ที่จริงตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมตรงๆเลยนะครับ แต่ว่าถนนเขาก็กินพื้นที่เข้ามาตรงโค้งนะครับผม ทำให้โค้งเขาดูใหญ่ขึ้นนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ตรงนี้ก็แค่นี้นะครับผม ก็เดี๋ยวถ้ายังไงวันที่ 22 ก็จะขึ้นเสาเอกเสาโทนะครับผม ก็ต้องขอบคุณพี่เพื่อนนะครับ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ พาชมบรรยากาศที่บ้านนะครับ ครับผม ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ